เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้นะครับทำไมถึงเข้าเกมไม่ได้หลายคนสงสัยแน่เลยนะครับแต่ว่าใจเย็นๆก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอ่านดีๆนะครับจะมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงเวลา สามทุ่มนะเอาจริงๆก็ประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยคงจะเข้าได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับหลายคนตกใจว่าเฮ้ยเกมปิดปะเนี่ยชิบหายแล้ว ใจเย็นนะคุณผู้ชมครับอ่านดีๆก่อนนะครับก็คือจะเป็นการอัปเดตระบบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างใน patch นี้นะครับว่าจะเป็นตัวลูกซองใหม่ชาร์จบัตเตอร์นะครับปืนใหม่เนี่ยโคตรจะโกงนะบอกเลยว่าโคตรแรงแล้วก็อัปเดตแผนที่ใหม่อะไรโหเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้างใน patch นี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ได้ปิดเกมแต่อย่างใดนะครับเป็นการอัปเดตเฉยๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างใน patch นี้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลย ก็อย่างแรกนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับ Relax Zone หรือว่าโซนฟรีสไตล์นะครับก็หลายๆคนก็ใช้แบบเออจีบสาวหรือว่าหาคู่แท้ในนี้นะครับก็บอกเลยว่าไม่มีอัปเดตอะไรเข้ามานะครับก็อาจจะมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นก็คือจะเป็นโซนซ้อมยิงนั่นเองนะครับซึ่งไม่ได้ค่อยมีผลอะไรเนี่ยคุณผู้ชมครับก็อย่าตกใจไปนะว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาเอาโซนฟรีสไตล์ออกหรือเปล่าหรือว่าจะกลับไปอีกแบบใหม่หรือเปล่าเราเพิ่งทำใจได้นะครับ <laughs> ถ้าใครแบบเออแต่ก่อนก็คือยัง move on ไม่ค่อยได้ใช่ไหมแบบอยากได้ของเก่ากลับมาตอนนี้ก็แบบไม่เรียกร้องกันแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับอ่ะก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับไม่มีอะไรอัปเดตในฟรีสไตล์นะครับก็อาจจะมีแค่โหมดซ้อมยิงนะครับที่เปลี่ยนตัวหน้าตาใหม่ให้แบบยิงเป็นบอทได้แค่นั้นแหละคุณผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับในโซนฟรีสไตล์นะครับอ่ะก็ไม่ได้หยิบมาให้ดูนะครับเพราะว่ามันอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะอัปเดตตัวท่าสั่นไปถึงซวงใหม่นะครับนี่ก็จะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับดูดิมันดูแบบตลกมากๆนะคุณผู้ชมครับอันนี้คือผมไม่ไม่เข้าใจว่าเขาปรับเพื่ออะไรแล้วก็เปลี่ยนเพื่ออะไรนะมันดูแบบน่าเกลียดมากอ่ะดูดิ คือแบบมันออกหน้าออกตาเกินอ่ะหน้าท่าทางมันเวอร์ เกินไปคุณผู้ชมครับผมว่ามันดูตลกดีอ่ะเขาอัปเดตเพื่ออะไรวะคุณผู้ชมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปซ้ำกับอะไรหรือเปล่าเขาเลยเปลี่ยนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหตุผลเขาเหมือนกันนะทำไมเขาถึงอัปเดตแบบนี้เนี่ย <laughs> เออแล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นตัวอัปเดตเหมือนแบบแฟชั่นนะครับเหมือนเราเซตไว้ได้เลยนะครับเหมือนตัวนี้เราอยากเซตเป็นชุดโปรดของเราตัวที่สองก็คือเป็นชุดโปรดของเราอะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถเซตได้เลยนะครับนี่เหมือนเราเซตไว้เลยก็เราสามารถเลือกไว้เลยเนี่ยอ่าผมผมจะแต่งตัวแล้วเนี่ยสมมติเป็นแบบชุดอ่ากล้ามทองสุดโปรดอ่าชุดหัวค้างคาวเล็กนล็อกอันนี้ก็เซตไว้เลยว่าเป็นชุดที่หนึ่งนะครับเราก็จะสวมใส่ได้เร็วขึ้นนะครับหลังจากนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปแต่งตัวรอช้าแบบเพื่อนต้องรออีกแล้วอันนี้ถือว่าอัปเดตดีมากเลยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ผมว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับอันนี้โอ้อันนี้ก็ดีใจมากที่อัปเดตแบบนี้เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะแต่ว่าผมไม่เข้าใจอย่างเดียวเลยคือถ้าสั่นไปถึงซวงเนี่ยอัปเดตเพื่ออะไรนะอันนี้ใครรู้เหตุผลคือบอกผมหน่อยละกันนะ ผมไม่เข้าใจเหตุผลหน่อยเลยนะครับคุณครับแล้วก็แบบอัปเดตใหม่เหมือนกันนะครับตัวแต่งตัวเนี่ยพวกคอลเลกชันท่าทางอะไรก็จะอยู่ในห้องแต่งตัวหมดเลยนะนี่มีเพลงด้วยมีเพลงให้อัปเดตด้วยนะครับตัวท่าทางนี่พาหนะหรือว่าโปรไฟล์นะครับแล้วก็เปลี่ยนเพลงได้ตามใจชอบเลยนะครับนี่อ่าจะมีแผ่นเสียงให้เราเลือกเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือไม่จะแบบมีคอลเลกชันอะไรแล้วนะครับก็คืออยู่ที่เดียวกันหมดเลยอยู่รวมในแต่งตัวเลยนะครับนี่ต่อมานะครับต้อนรับน้องคู่หูใหม่นะครับตัวแฟลตนั่นเองหรือว่าจะเป็นเต่าน้อยตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ <laughs> ก็ skill ของเขาก็คือป้องกันกระสุนจากด้านหลังนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเหมือนแบบลด damage นั่นเองประมาณนี้นะครับเห็นไหมคุณผู้ชมครับลดความเสียหายจากด้านหลังก็เป็นเหมือนกระดองเขานั่นแหละคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเออออกแบบมาได้ดีนะครับชื่อว่าแฟลตนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่านี่ก็คือจะเป็นคู่หูใหม่ที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่าก็จะเป็นน้องเต่าน้อยนั่นเองนะครับรอรับได้เลยนะครับส่วนเขาจะวางขายน้องตอนไหนก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับแต่อัปเดตมาก็อาจจะยังไม่เจอน้องก่อนนะครับหรือว่ายังไงแล้วก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับต่อมานะครับก็จะมีอาวุธตัวใหม่นะครับนั่นก็คือจะเป็นลูกซอง Charge Buster นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นลูกซองที่แบบชาร์จพลังได้นั่นเองนะครับชาร์จเพื่อยิงแรงขึ้นอะไรประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่อ่านี่เห็นไหมเราสามารถชาร์จได้แล้วก็ปึ้งระเบิดออกมานะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามนัดนะครับอ่ากระสุนมีสามนัดนะซึ่งแรงมากๆถ้าเราชาร์จเต็มเนี่ยคุณผู้ชมครับดูดิโอ้ก็น่าสนใจดีนะตัวนี้เนี่ย <laughs> แต่ว่าผมบอกเลยว่ามันยิงยากนิดหน่อยนะถ้าแบบเราจะยิงรัวๆไม่ได้เพราะมี delay ด้วยนะครับถ้าแบบเรายิงปุ๊บโอ้โหผมลองไปดูแล้วมันยากมากคือแบบมันจะมี delay นะครับในระหว่างการยิงเนี่ยมันจะแบบยิงรัวๆเหมือนซองควงไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมครับคือแบบยิงปุ๊บเราจะกดปุ๊บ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 ไม่ได้นะครับมันต้องอยู่ในระยะเวลาของมันแล้วก็จะยิงได้รอบอะไรประมาณนี้ที่ผมบอกว่ายิงยากแต่ว่ามันยิงแรงจริงๆนะครับก็ต้องลองให้ชินก่อนนะครับถึงจะแบบเล่นมันนะตัวนี้ถ้าเล่นไม่เป็นก็จบเลยนะตัวนี้ก็ต้องรอดูนะครับเปิดเซิร์ฟมาเนี่ยอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับจะมีตัวตาล่าสังหารรูปแบบใหม่นะครับที่อยู่ในตัวแลกตู้แลกโทเค็นนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นเป้าหมายนั่นเองอ่ะมันก็จะแบบเมื่อเราซื้อปุ๊บมันก็จะแสดงจุดตำแหน่งของศัตรูนะครับโหโคตรจะโกงนะตัวนี้คือโกงมากทำให้แบบเปิดจุดศัตรูได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าศัตรูเขาจะรู้หรือเปล่านะว่าตัวเองโดนเปิดจุดนะถ้าแบบนั้นถ้าไม่รู้ตัวเนี่ยโคตรจะโกงนะผมว่า เพราะว่าอีกคนนึงแบบรู้ตำแหน่งเลยอะว่าเขาไปอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนี่ยครับซึ่งถ้าเราฆ่าเขาได้เมื่อไหร่เราก็จะได้ตาล่าพิเศษนั่นเองนะครับก็เหมือนกับเราไม่ต้องเอาตาล่าของตัวไอเทมเสริมมาเลยนะครับก็คือจะเป็นการซื้อเอาตัวในตู้แลกโทเค็นนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรจะโกงนะตัวนี้ก็ลองคิดเห็นกันดูแล้วว่ามันดีหรือว่ามันยังไงนะคือแบบมันแสดงตำแหน่งผู้อื่นนะคุณครับแต่ว่าถ้าผู้อื่นรู้ก็ไม่เป็นไรอะคุณครับแต่ว่าถ้าเขาไม่รู้เนี่ยผมว่ามันแปลกๆว่ะคุณผู้ชมครับสงสารนะผมว่าอยู่ดีเราก็แบบเหมือนโปรเลยอะไปแฮกเขาเหมือนรู้ว่าเขาอยู่ไหนอะนี่นี่นี่ลองดูนะคุณผู้ชมครับ เขายังไม่รู้ตัวปะเนี่ยว่าผมอยู่ตรงนี้นะอ่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวผมฆ่าเขาตายปุ๊บนี่ไหมเราก็จะได้แบบตัวตาล่าพิเศษออกมานั่นเองเนี่ยเป็นตาล่าสีแดงตัวนี้เลยครับซึ่งจำกัดนะครับคนนึงก็ซื้อได้สองรอบเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมและอัปเดตไอเทมใหม่ต่อมานะครับก็คือจะเป็นแผนที่เสบียงนะเหมือนคล้ายๆแผนที่เสบียงแหละจะเป็นไอเทมอยู่ในเกมแล้วเราไม่ต้องเอาไอเทมเสริมใหม่แล้วมันก็จะเป็นตัวนี่เหมือนเหมือนแบบ อ่าแสงสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับเมื่อเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะแสดงในแผนที่แล้วก็จับเวลาถอยหลังนะครับสองนาทีนะครับคุณผู้ชมครับอ่าหมดสองนาทีปุ๊บก็จะหายไปนะครับแต่ว่าก็บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่แบบโอ้ดีหรือเปล่าคุณผู้ชมเราคิดกันดูนะเราก็ไม่จำเป็นต้องมีไอเทมเสริมอีกต่อไปนะเพราะว่ามันเอื้ออำนวยอยู่ในเกมแล้วนะครับ <laughs> ผมไม่มั่นใจว่าคนอื่นสามารถแย่งเราได้หรือเปล่านะครับเพื่อนสามารถเห็นจุดจุดเดียวกับเราหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับอ่ะก็ดีนะครับพวกแบบที่แบบหาไอวอยากที่แบบโอ้ยผมเนี่ยฟาร์มมาทั้งทุกเมืองแล้วไม่มีปืนเลยก็ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับสำหรับตัวอ่าเสบียงตัวนี้แล้วก็ไอเทมที่เป็นเป้าหมายที่อยู่ในตัวตู้แลกโทเค็นเนี่ยอันนี้ผมว่าเออก็อัปเดตมันดีนะผมว่าเนาะ และต่อมานะครับ scope แปดมาเรียบร้อยแล้วนะครับในโหมด Craftland นะครับนี่ก็จะเป็น scope แปดก็สามารถมาลองเล่นกันได้ในโหมด Craftland เลยนะครับก็สามารถใส่ได้ทุกปืนเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอ่า เอ เค สกาหรือว่าปืนอะไรไรเฟิลนะครับที่สามารถใส่ scope ได้ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะปกติแล้วนะ scope แปดมันก็อยู่ใน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ใช่ไหม กับ คา เก้าแปด ใช่ไหมล่ะก็ตัวนี้คือมันสามารถเป็น scope ที่อยู่ในโหมด Craftland ได้แล้วนะครับสามารถอ่าลองไปเล่นกันได้นะบอกเลยว่าโคตรโกงนะแบบส่องไกลมากเลยไม่เคยแบบเล่นสกาไกลอะไรขนาดนี้หรือว่าตัว เอ็ม โฟร์ ไกลอะไรขนาดนี้เหมือนกันนะคุณครับบอกเลยว่าโอ้โหก็น่าสนใจดีนะแล้วก็นอกจากนี้โหมด Craftland ก็จะมีพวกไอเทมมาใหม่เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นพวกท่อพวกวงแหวนพวกกระทะพวกอะไรที่แบบเออก็ไอเทมฟีเจอร์ใหม่มาเยอะมากๆเลยนะให้เราไปได้ทดลองกันใน patch นี้นั่นเองล่ะครับ เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างแล้วคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ชมอัปเดตใหม่ไปแล้วเนี่ยอยากเล่นกันแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวก็เซิร์ฟน่าจะเปิดประมาณหกโมงนะครับอ่าหกโมงเย็นนี่แหละคุณผู้ชมครับก็อดใจรอไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเกมไม่ได้ปิดแต่อย่างใดนะครับก็จะเปิดเซิร์ฟหกโมงเย็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็สามารถคอมเมนต์กันได้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรที่มีการอัปเดตมานะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวละครตัวสกายเลอร์เนี่ยก็มีการอัปเดตใหม่นะครับให้เราสามารถอ่าเล็งได้แล้วนะว่าเราจะยิงตัว skill ของมันเนี่ยไปทางไหนเนี่ยเราสามารถเล็งได้นะเราสามารถกดแช่แล้วก็เล็งได้เลยนะครับใน patch หน้านะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อัปเดตอีกอ่าย่อยๆอีกเยอะแนวแต่ผมก็ได้รวบรวมที่แบบอัปเดตใหญ่ๆมาให้ฟังนะครับเป็นว่าถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นก็ต้องขอโทษมันตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมก่อนแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจ้า